สวัสดีครับ สวัสดี FC ชัดเจนพันธุ์ข้าวทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวเนาะ ช่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องของการปลูกข้าวเหนียวสายพันธุ์ไทย นะครับ อยู่กับผมนายชัดเจนนะครับ วันนี้จะ มาเล่าแลกเปลี่ยนแล้วกัน ถือว่าเป็นคลิปที่มาแลกเปลี่ยนเนาะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ที่ผมจะพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็คือ มีพี่น้องท่านหนึ่งถามเข้ามาว่า พี่น้องเกษตรกรท่านหนึ่งคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าการทำพันธุ์ข้าว ควรจะปลูกด้วยวิธีไหนดีที่สุด นะครับ การทำพันธุ์ข้าวจะปลูกด้วยวิธีไหน ควรจะปลูกด้วยวิธีไหนดีที่สุด นะครับ ก็ในความคิดเห็นส่วนตัวเนาะนะครับ ผมตอบได้เลยครับว่าการทำพันธุ์ข้าวจะต้องทำการ ปลูกด้วยวิธีการปักดำ นะครับ ปักดำเท่านั้นนะครับสำหรับผมนะ ท่านอื่นผมไม่รู้นะครับ ท่านอื่นผมไม่รู้แต่ว่าหลักการของผมคือข้อที่ผมได้เรียนรู้นะครับ จากการทำนามาหลายๆวิธีเนี่ยนะผมทำมาหมดแล้วนะฮะทั้งการ หว่านแห้งนะครับ การหว่านแห้ง การหยอดแห้ง นะครับ การหว่านตม นะครับ การดำด้วยคน และสุดท้ายผมจบไปที่การดำด้วยรถดำนา นะครับ ผมทำมาทุกรูปแบบแล้วนะครับ จากประสบการณ์ประมาณเกือบ10 ปีนะครับ ที่มาทำนาช่วยแม่นะครับ หลังจากเรียนจบนะครับเกือบ10 ปีนะครับ10 กว่าปีครับ ผมก็ได้เรียนรู้กับพ่อกับแม่นะครับ วิธีการทำนา เพราะว่าช่วงที่เรียนคือ ไม่ได้ช่วยเลยไปเรียน ต่างจังหวัดตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ ไปเรียนที่นครสวรรค์ตั้งแต่อายุ 14 นะครับ ได้กลับมาช่วยแม่ก็ตอนอายุ 20 กว่า คือเรียนจบแล้วจบมหาลัยแล้ว ก็กลับมาทำงานที่บ้าน ก็เลยได้มาช่วยแม่นะครับ ได้ช่วยแม่ทำนา แม่ก็พาทำทุกอย่าง <laughs> ผมก็ทำตามแม่ทุกอย่างช่วงแรกนะครับ ก็แม่แกก็กำลังหาวิธีการที่จะปลูกข้าวนะครับ แกก็ลองทุกอย่างผมก็ได้สังเกตได้เก็บข้อมูลไปกับแกนะครับ ทั้งการอย่างที่ว่ามาครับ หว่านแห้งก็ลองมาแล้วนะครับ หยอดแห้งก็ลองมาแล้ว หว่านตมก็ลองมาแล้วนะครับ ดำด้วยคนก็ลองมาแล้วนะครับ แล้วสุดท้าย ล่าสุดคือผมดำด้วยรถดำนา นะครับ ซึ่งการปลูกข้าวแต่ละคนแต่ละแปลง จะมีข้อจำกัดที่ไม่เหมือนกันเนาะ นะครับข้อจำกัดที่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่งบประมาณ แล้วแต่ พื้นที่ที่จะเพาะปลูกของแต่ละแปลงนะผมก็ตอบไม่ได้นะครับ ของแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน แต่ ถามว่าพันธุ์ข้าว คนจะทำพันธุ์ข้าวโดยเฉพาะเนี่ย ควรจะปลูกด้วยวิธีไหน ผมตอบได้เลยครับ ด้วยวิธีการดำเท่านั้น นะครับ ตอบได้เลยว่าควรจะดำถ้าทำพันธุ์ข้าวนะครับ ถ้าทำพันธุ์ข้าวควรจะดำครับ จะดำด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่สะดวก นะครับ แล้วแต่สะดวกมันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ผมจะเล่าสู่ฟัง เช่น ข้อดีของการดำด้วยรถดำนานะครับ ข้อดีของการดำด้วยรถดำนาคือ ข้าวจะตั้งตัวเป็นแถวเป็นแนวนะครับ มันจะขึ้นเป็นแถวเป็นแนวตามหัวที่ใช้ในการปักดำนะครับมันจะเป็นแถวไปเลยตุ๊ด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  รถดำนา4แถวก็มีทั้งหมด4แถว นะครับ6แถว8แถวก็แล้วแต่แต่ประเด็นคือ ต้นข้าวแต่ละต้นจะมีระยะที่ห่างกัน ค่อนข้างสม่ำเสมอและชัดเจนนะครับ คือต้นข้าวเขาไม่ได้อยู่ติดกันระยะห่างของรถดำนาโดยทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณ30เซน นะครับระยะห่างระหว่างแถวนะครับ30 30 30แต่ระยะห่างระหว่างต้นนะครับระหว่างต้นนะครับต้นในแถวหนึ่งเนี่ยต้นเขาจะห่างกันเนี่ย10กว่า10กว่า10กว่า ซึ่งก็จะห่างมากห่างน้อยขึ้นอยู่กับการปรับ นะครับการปรับของเจ้าของนาหรือประสบการณ์นะครับของคนทำนาว่าปรับมากปรับน้อย ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวขึ้นอยู่กับฤดูกาลว่าทำนาปีหรือนาปรัง ถ้านาปรังก็จะปรับทีหน่อยนะประมาณ10กว่าเซน10 15 16นะครับ ถือ ถ้าอยู่ในระยะนาปีทำนาปีนะครับพันธุ์ข้าวที่แตกกอดี นะครับก็จะดำห่างออกไปหน่อย17 18 19อะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้มันปรับได้นะครับแต่ระยะห่างระหว่างแถวมันปรับไม่ได้ครับมันล็อกไว้แล้วนะครับของรถดำนานะครับไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือญี่ปุ่นนะครับ ระยะระหว่างแถวล็อกไว้ที่30เซนโดยประมาณส่วนระยะระหว่างต้นในนี้ปรับเอาตามความพอใจของเจ้าของนาเนาะนะครับว่าชอบถี่มากถี่น้อยนะครับ ข้อดีของใช้รถดำนาของการใช้รถดำนาคือ1ละ สามารถคุมวัชพืชได้ ค่อนข้างจะสะดวก นะครับแต่ต้องมีเทคนิคจะต้องมีประสบการณ์ นะครับการดำด้วยรถดำนาคือดำขณะที่ดินมันเป็นโคลนตมเนาะ นะครับพอดำเสร็จปุ๊บวัน2วันเนี่ย ปล่อยน้ำเข้าเลย พอข้าวยึดกับตมได้ปุ๊บตั้งตัวได้ปั๊บเนี่ยค่อยๆเดรนน้ำเข้าค่อยๆปล่อยน้ำเข้าไปในแปลง นะครับค่อยเพิ่มระดับน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยคุมวัชพืช นะครับคุมวัชพืชใช้น้ำในตัวเป็นตัวคุมวัชพืชนะครับไม่ให้หญ้ามันเกิด นะครับ แล้วประเด็นสำคัญที่2คือ ข้าวที่อยู่นอกแถว ข้าวที่อยู่นอกแถว มันจะเป็นข้าวปน นะครับเป็นข้าวที่เราไม่ได้ปลูก เราสามารถเก็บออกได้อย่างง่ายดาย นะครับ คือมองไปเห็นปุ๊บเลยครับตัวเนี้ยเกิดระหว่างแถวเก็บทิ้งเก็บทิ้งเก็บทิ้ง นะครับอันนี้คือข้อดีข้อที่2นะครับ คือเรามองเห็นข้าวที่ปะปนที่ไม่ใช่ข้าวที่เราจะทำพันธุ์เนี่ยเรามองเห็นได้ง่ายถ้ามันไม่ได้อยู่ในแถว นะครับ ถ้าอยู่ในแถวแล้วมันเซออกซ้ายออกขวานิดๆนะครับเราก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่เราก็เก็บออกหรือถ้ามันอยู่ระหว่างแถวตรงๆเลยก็ จัดการสะดวกนะครับ จัดการจะสะดวกนะครับอันหนึ่งคือคุมหญ้า นะครับ คุมหญ้าได้ดีคุมหญ้าได้ง่ายโดยการปล่อยน้ำเข้าหลังปักดำ2คือมองเห็นข้าวปะข้าวปนได้ง่าย เก็บข้าวปนได้ง่าย3 ข้าวที่ดำด้วยรถดำนามันมีข้อดีตรงที่ มันมีช่องว่างของต้น นะครับระหว่างแถวนะครับข้าวก็มีช่องว่าง ของระหว่างต้นมันทำให้แสงแดดส่องถึงพื้น กอข้าว นะครับแสงแดดส่องถึง พวกแมลงศัตรูพืชเชื้อโรคต่างๆเชื้อราไม่ชอบ นะครับ แล้วอากาศมันสามารถไหลเวียนถ่ายเทได้ นะครับต้นข้าวเราก็ได้รับออกซิเจนได้รับสารอากาศได้รับอากาศเต็มที่ข้าวก็เจริญเติบโตได้ดี อีกอย่างหนึ่งคือระยะห่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างแถวเนี่ยครับ มันทำให้รากของต้นข้าวเนี่ย มันวิ่งออกไปหาอาหารได้ไกล แล้วมันไม่ต้องแย่งกันครับ ประเด็นสำคัญเลยคือข้าวไม่ได้แย่งกันกินอาหาร นะครับ ไม่เหมือนกับนาหวาน นะครับไม่เหมือนกับนาหวาน ถ้านาหวานปุ๊บเราหว่านหรือใช้เครื่องหว่านหรือมือหว่านก็แล้วแต่เนี่ยข้าวมัน แย่งกันขึ้นโดยเฉพาะจุดที่มันถี่ๆเนาะเราไม่สามารถคุมให้มันเสมอสม่ำเสมอกันได้เป๊ะๆทั้งแปลง มันจะมีจุดถี่จุดห่างบ้างแต่ประเด็นคือข้าวนาหวานมันจะ แย่งกันกินอาหาร นะครับเพราะว่าเมล็ดข้าวมันเกิดขึ้นใกล้กันค่อนข้างจะใกล้กันพอสมควร นะครับโดยปกติแล้วนาหวานเขาจะใช้น้ำเมล็ดพันธุ์ประมาณ 15-20 โล แล้วแต่คนชอบถี่ชอบห่างเนาะ ซึ่งมันก็ทำให้ข้าวเกิดขึ้นหนาแน่นแล้วข้าวมันแย่งกันกินครับ ประเด็นคือข้าวมันแย่งกันกินอาหาร พอข้าวแย่งกันกินอาหารเกิดอะไรขึ้นครับถ้าใส่ปุ๋ยไม่พอ นะครับถ้าใส่ปุ๋ยไม่พอธาตุอาหารไม่พอ มันก็สังเคราะห์แสงได้ไม่ดีสุดท้าย ข้าวก็ให้ผลผลิตที่ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็คือเม็ดอาจจะไม่เต็ม นะครับ ไม่เต็มเท่ากับนาดำ แต่นะครับแต่เท่าที่สังเกตผมสังเกตว่านาหวานได้ผลผลิตได้น้ำหนักเยอะกว่านะครับ เท่าที่สังเกตนะครับพื้นที่ปริมาณเท่ากันเนี่ย1ไร่ต่อ1ไร่ด้วยกันเนี่ย นาหวานเท่าที่ผมสังเกตเก็บข้อมูลนะเป็นประสบการณ์ของผมเองนะนาหวานจะได้เยอะกว่า นะครับ ได้ปริมาณน้ำหนักเยอะกว่า แต่นะครับแต่มีแต่ อะไรแต่พอเอามาสีเป็น ข้าวสาร นะครับ พอเอามาสีเป็นข้าวสารปุ๊บน้ำหนัก ข้าวนาหวานกับข้าวนาดำ น้ำหนักที่เท่ากันสีออกมาเป็นข้าวสารปุ๊บใช้ลงสีตัวเดียวกัน นาดำสีออกมาเป็นเม็ดสวยกว่า นะครับ น้ำหนัก เหลื่อมๆนะครับน้ำหนักของข้าวสารที่ได้ออกมาเหลื่อม เยอะกว่าข้าวนาหวานแห้ง นะครับเท่าที่ผมเก็บข้อมูลนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตของผม นะครับข้าวนาหวานแห้งแย่งกันกินธาตุอาหารไม่พอเมล็ดไม่ค่อยเต็ม สีออกมาไม่ค่อยสวย นะครับไม่ค่อยสวยแต่ได้น้ำหนักครับน้ำหนักเยอะจริง นะครับแต่พอสีออกมาปุ๊บ ข้าวนาดำจะสวยกว่าเม็ดเต็มเม็ดตึงกว่า นะครับเอาไปปลูกต่ออัตราการงอกก็ดี การแตกกออะไรก็ดีเพราะว่ามีสารอาหารที่สะสมในเมล็ดเยอะมีแป้งเยอะ อันนี้คือข้อได้เปรียบ นะครับเพราะฉะนั้น เท่าที่ผมสังเกตสรุปเลยนะครับ ควรจะใช้นาดำนะครับควรจะใช้วิธีการดำนา นะครับในการทำพันธุ์ข้าว นะครับ ดีที่สุดครับ มันมีข้อดีคืออย่างที่ว่าไปครับคุมวัชพืชได้ นะครับคุมวัชพืชได้ แมลงศัตรูพืช ไม่ค่อยมารบกวน ข้าวได้ มีพื้นที่ในการหาอาหารเต็มที่ นะครับข้าวแตกกอดี นะครับนาดำนี่แตกกออยู่แล้ว ไม่เหมือนนาหวานนาหวานจะแย่งกันขึ้นนะครับข้าวดำนาดำแตกกอดี นะครับถ้าเป็นรถดำนาจะเก็บข้าวปนได้ง่าย นะครับคุมหญ้าได้ดีนะครับ ก็ข้อดีก็จะประมาณ 5-6 ข้อนี่แหละ นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเกษตรกรชาวนาที่กำลังมองหาพันธุ์ข้าวดีๆ นะครับก็พยายามหาข้อมูลครับว่า เจ้าเนี้ย จะไปเอาพันธุ์ข้าวกับเจ้าเนี้ย เขาทำด้วยวิธีการใด นะครับ ผมแนะนำให้เป็นนาดำอาจจะเป็นดำคนก็แล้วแต่ นะครับแต่ควรจะเป็นนาดำเพื่อ ให้ข้าวนั้น มีพื้นที่ในการหาอาหารแล้วเม็ดเขาจะเต็มเม็ดเขาจะเต่งตึง สีออกมาเม็ดสวยเอาไปปลูกต่อก็มีคุณภาพ แต่ถ้าเอา ข้าวนาหวานนะครับ ข้าวนาหวานถึงจะหวานห่างๆก็เหอะนะครับ เอานาหวานไปปลูกนะครับเม็ดมันไม่ค่อยเต็มครับพอเอาไปซาวน้ำเกลือก่อนที่จะปลูกเนี่ย เม็ดกลางลอยขึ้นมาพึบพับพึบพับพึบพับ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอบได้เลยฮะว่านาดำนะครับ ให้คุณภาพในการเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีกว่า นาหวาน นะครับ ถ้าจะทำนา นะครับโดยใช้เมล็ดพันธุ์ควรจะเลือกเมล็ดพันธุ์ที่เกิดจากการปลูกด้วยวิธีการดำ นะครับอาจจะเป็นดำคนก็ได้หรือดำรถก็แล้วแต่ นะครับแต่ฝากไว้อย่างหนึ่งครับ เวลาเก็บเกี่ยว <laughs> สำคัญเลย ถ้าเอารถเกี่ยวข้าวลงไปวิ่งเกี่ยว จบครับ อย่าไปเลือกใช้ รถเกี่ยวข้าวมันจะมีข้าวของ พันธุ์อื่นปะปนมาก่อนหน้าเรา ถ้าไม่ใช่รถเกี่ยวส่วนตัวของเรา อย่าไปใช้ครับ เรารับประกันไม่ได้ว่าในรถเกี่ยวข้าวนั้นน่ะมันจะมีข้าวพันธุ์อื่นปนไหม เพราะฉะนั้นเราต้องดูวิธีการเก็บเกี่ยวของคนทำพันธุ์ข้าวด้วยนะฮะซึ่งทุกอย่างผมอัพลงคลิปลงหน้าเพจหมด นะฮะในเรื่องของการทำพันธุ์ข้าวผมใช้รถดำนาดำนะครับแปลงที่อยู่ด้านหลังของผมนี้คือข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ใช้รถดำนานะครับดำ ไม่หวานครับผมไม่เคยทำข้าวพันธุ์ข้าวด้วยวิธีการหว่าน ตอบได้เลยฮะ นะที่เคยหว่านคือเอาไปขายโรงสีครับ เพิ่งมาทำพันธุ์ข้าวประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว ผมก็ใช้วิธีการดำคนมาตลอดเพิ่งเปลี่ยนจะมาเป็นวิธีการดำรถดำนาเนี่ยดับด้วยรถดำนาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว นะครับเพราะว่าผมเห็นข้อดีแหละลองดำปีไปรอบหนึ่งแล้วมันเจ๋งมันเก็บข้าวปนได้ง่ายมันแตกกอดีเม็ดออกมามันเต็มมันตึงนะครับผลผลิตก็สูงขึ้นนะครับ ก็เลยเลือกใช้วิธีนี้มาตลอด นะครับ อันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ฟังกันเนาะ นะครับ แต่ว่าใช่ว่านาหวานจะไม่ดีนะครับ นาหวานได้ผลผลิตสูงนะครับ เกี่ยวกัน พื้นที่1ไร่ต่อ1ไร่เนี่ย เกี่ยวออกมาปุ๊บข้าวนาหวาน ได้ปริมาณเยอะกว่าครับ น้ำหนักนะ พูดถึงน้ำหนัก แต่ถ้าสีออกมาเป็นเม็ดข้าวสารอย่างที่ว่าไปครับ เม็ดข้าวนาดำจะสวยกว่า เม็ดยาวเม็ดใหญ่เม็ดเต็มขาวจั๊วะกว่าข้าวนาหวานแน่นอน เพราะเขาไม่ได้แย่งกันกินครับ เขากินใครกินมันแล้วเขาหาอาหารได้โรคแมลงเขาไม่ค่อยมารบกวน นะครับ เชื้อราไม่มีแน่นอนนะครับ ยกเว้นว่ามันจะมีพื้นที่ระบาดนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้ เนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ สำหรับท่านที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรก็แลกเปลี่ยนคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งในช่อง YouTube นะครับ หรือว่าช่อง เพจ Facebook นะครับ ชัดเจนพันธุ์ข้าวทั้ง2ช่องทาง อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ